โอ้ย เสียงประตูมันลั่นซะเหลือเกิน สวัสดีครับทุกคนผม REZiD และคุณอยู่กับผมในเกม Crowded Followed ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกไหมนะ โดยในเกมนี้นะครับ เราจะได้รับบทเป็น homeless man นะครับ หรือว่าเป็นคนจรจัด จะได้รับสิ่งของบางอย่างมานะครับ แต่ว่าเราไม่ได้รับมาฟรีครับ สิ่งของสิ่งนั้นนั้นมีอะไรบางอย่างติดตามมาด้วย อืมพล็อตโคตรที่จะหนังสยองขวัญ ข้อมูลที่เรารู้มีเท่านั้น ส่วนข้อมูลอื่นๆ เราไปดูพร้อมกันครับผม คืนนี้หนาวมากเลย มันก็ดีอยู่หรอกที่ออกมาจากสถานีรถไฟใต้ดินบ้างเป็นบางครั้ง ฉันเบื่อที่จะนั่งทั้งวันเพื่อขอเงินจากคนแปลกหน้าละ ทั้งวันฉันได้มาแค่ สามจุดสี่ศูนย์ ปอนด์เองอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มันก็ยังทำให้ฉันอยู่ต่อไปได้ในตอนนี้ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันจะนอนแล้วล่ะ โอ๊ะ อุ๊ย เสียงปืนเหรอ อะไรวะน่ะ เสียงปืนเหรอ เมืองนี้นี่มันอยู่เหนือการควบคุมแล้วล่ะ ไปดูสักหน่อยแล้วกัน โอ้โห ทำไมตัวเอกเกมสยองขวัญชอบไปดูวะ เขายิงกันก็ยิงกันไปสิ เอ็งเป็น homeless ทำไมเอ็งไม่รักชีวิต โอ้โห ยิงกันใกล้มากเลย เดินออกไปจากตรอกแค่นี้ก็เจอแล้วอะ แบบนี้ไม่ดีแน่ นาย ฟังนะ นายต้องเอาอันนี้ไป ขอร้องละ อย่าให้มันได้กระเป๋าใบนี้ไป ระวังด้วย มันอาจจะมาในร่างของคนอื่น ฉันเสียใจ มันมาแล้ว นายเห็นมันไหม What อะไรวะน่ะ ตอนนี้มีแค่เราที่มองเห็นมัน รีบออกไปจากที่นี่ เดินไปตามทางเราจะเจอสถานีรถไฟใต้ดิน ไปให้ทันรถไฟสายสุดท้าย เร็ว โอ้โห ผมก็พยายามจะตั้งใจอ่านอะแต่ว่าแบบเสียงเท้ามันเดินชิดข้างซ้ายมากดดันมากเลย มาตามมาแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเกมมันเริ่มแล้วถึงจังวะ บ้าเอ้ย กูแปลไม่ทันเลยเพราะมึงคนเดียว ทิกเกอร์ โอ้โห เงินพอค่าตั๋วพอดีเลย ตั๋ว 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 เออ โอ้ โอ้ โอเค ผมขึ้นรถไฟละ โอ้ยนี่มันไข่กันวะน่ะ โชคยังดีที่ฉันขึ้นมาทันรถไฟขบวนสุดท้าย ฉันจะลงไปที่ป้ายสุดท้ายแล้วก็หาสักที่หนึ่งนอนในคืนนี้ กระเป๋าใบนี้มันสำคัญขนาดไหนกันนะ ฉันพยายามเปิดมันดูแล้ว แต่ว่ามันไม่ขยับเลย ฉันจะลองพยายามเปิดมันอีกทีหนึ่งตอนที่ฉัน เอ่อ เดี๋ยว ไปไหนแล้ว ฉันเอาตั๋วฉันไว้ไว้ไหนแล้ว มันคงจะหล่นตอนที่ฉันพยายามวิ่งหนีจากไอ้น่ารังเกียจนั่น ฉันต้องหาทางอื่นเพื่อไปที่ทางออกแล้วล่ะ ฉันยังเหลือเงินนิดหน่อยในตอนนี้ มันตามฉันมาแล้ว ไม่มีใครเห็นมันเลยเหรอ มันไม่สำคัญละ ฉันต้องออกจากสถานีนี้ ภารกิจของเราเนี่ยน่าจะเป็น หาตังค์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะออกจากที่นี่แน่เลย อุ้ย นั่นนั่นตัวมันสูงสูงนี่ก่อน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 ก่อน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  เดี๋ยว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  หาหาตังค์หาตังค์หาตังค์เก็บ สามจุดเท่าไหร่ดอนนะ โอ้ยอย่าขวางได้ไปอย่าโอ้ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนตัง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  ศูนย์จุดหนึ่งเก้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแม่งเอ้ยขออยู่สงบสงบไม่ได้เลย คนใต้โต๊ะไม่มีอะไร อ๋อ ฟ้า สามดอลเป็นหายากจังวะ มีไหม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 ศูนย์จุดสองแปด มันมาแล้ว แล้วมันมันระทึกอย่างนี้วะเนี่ยแล้วตู้ไหนผมค้นไปแล้วผมก็จำไม่ได้ อ้าวโอ้มันใกล้มากเลยมันใกล้มากเลย มันมาแล้วเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้าแล้วหนึ่งจุดเจ็ดเก้าแล้วแป๊บเดีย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 วอีกหนึ่งจุดห้าอีกหนึ่งจุดห้ามันมันตัวมาสามจุดสองใจเย็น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 ผมบอกตัวเองผมบอกตัวเองใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยสองแล้ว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  โอ้โหกว่าจะได้ครบสามไปซะเลยหัวใจกูวายตายก่อนแน่เลย อย่าพึ่งโอ้ยอย่าอย่าขวางอย่าขวาง โอ้โหทำจริง ผมตายโหผมตายแต่ไม่น่าผมจะหมดละผมยังหาไม่ครบเลย โอ้ยอย่าขวาง โอ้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  กูตายกูตายกูตายกูอ๋อ กูยืนมอบเลยได้ไหมเนี่ยกูตายยืนตาย แม่งเอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม จะครบแล้ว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 นิดเดียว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 มาว่ะรอบนี้มา ใต้บงใต้บ่อมีไหมโอ้ยจะจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว ไม่มี โอเคครบแล้ว ตัวตัวตัว แรงหมดก่อน ไม่นะ แรงหมดพอดี ตัวอยู่ไหน ไม่นะ แรงหมดพอดีอ้าฮ่า หลังจากที่เล่นจบตาแรกไปนะครับผมก็พยายามเล่นอยู่อีกประมาณ สองถึงสาม รอบแล้วมันก็ไม่ผ่านสักทีเว้ยทีนี้ความกลัวเริ่มหายความอยากชนะมันเริ่มมาเข้าแทรกผมขออนุญาตตึงหน่อยนะครับทุกคน <laughs> ไม่ไหวแล้ว ตู้น้ำสองตู้ สามได้ไหม สามตู้ สี่ตู้ เฮ้ยเรา search ได้เยอะว่ะ ถังขยะอีกถังหนึ่งโอเคฝั่งนี้ครบเลยเราเริ่มแล้วเราเริ่มเร็วเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ อีกสองตู้ อีกสองตู้ทางซ้ายจำไว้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  ถังขยะ หนึ่ง ถังขยะสองถังฟากนี้โอเคเรียบร้อยที่แลกเหรียญเดี๋ยวค่อยมา เรื่อยๆไปก่อน ที่แลกเหรียญ ปั๊บ ศูนย์จุดสาม อุ้ยโอเค ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เกอร์ coin locker ตู้ล็อกเหรียญปั๊บ หนึ่ง สองไม่มีอะไร ตู้ล็อกเหรียญตรงนี้ไม่ได้ค้นถ้าจะไม่ผิด search เช็ด search แล้วโอ้โหบ้าเอ้ยไม่น่าเลยมันก็ขึ้นบอกอยู่ทำไมผมไม่ดูเนี่ย สีตัวนี้สีตัวนี้สีตัวนี้ยังไม่ได้ค้น โอเคโอเค เสียงมันเดินมาข้างหลังเลยอะเสียงก๊อกก๊อกก๊อกแก๊ก ตู้ล็อกเกอร์ยังเช็คหมดแล้วเช็คหมดแล้ว มีสองตู้ตรงเนี้ย ขอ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 ตู้ละสองเหรียญพอเลย ไม่มี สองเหรียญ ฮึบ ต้องหาที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีคือใต้เบาะสักที่ ข้างๆนี่แหละมาดิ เจอโอเคซื้อ ผมจะไปไหนต่อเท่านั้นเอง โอ้โอ้โอ้ผ่านแล้วผ่านแล้วใช่ไหม ผ่านที่เธอ โอ้ yes วู้ ผ่านแล้ว <laughs> อ่า ขอบคุณที่เล่นนะครับคอนเทนต์ใหม่ๆจะมาเร็วๆนี้ Happy Halloween โอ้ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม Crowded Followed แหม เหนื่อยใช้ได้เลยนะครับ gameplay ง่ายๆอ่ะแค่เราวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็แบบว่าหาเงินมาซื้อตั๋วแล้วก็ออกแค่นั้นเองนะแต่ว่าแบบโคตรเหนื่อยเลย <laughs> ตื่นเต้นดีครับสนุกครับสนุก เดี๋ยวสำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ เผื่อว่าแบบเห็นแล้วอยากเล่นตามนะครับเพราะว่าเกมมันสนุกจริงๆนะครับระทึกดีนะครับ โอ้ยหัวใจผมแบบเต้นแรงมากเลย <laughs> และนั่นก็คือทั้งหมดของเกม Crowded Forest นะครับคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะครับถ้าอยากรู้กด Subscribe กดติดตามทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม